ค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาแบบรีวิวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นรีวิวที่นอนเรานะคะ เจอ <laughs> วันนี้ยายเอาผ้าปูที่นอนออกไปไหนไม่รู้นะคะอุ้ย ตุ๊กตานะ แล้วก็เป็นตุ๊กตาเหมือนกันที่เคยรีวิวไปก่อนแต่ก็ เดี๋ยวแป๊บนึงนอนก่อนนะคะทุกคน เย็นมากเลยนะ มันเย็นมากๆเลย เฮ้ย ไม่รู้ว่าจะทำอะไรกันดี ก็จะมี อ๋อ จำได้ละผ้าปูที่นอนสุดโปรด เดี๋ยวเราขอนอนกันไปแค่เพื่อนแล้วก็จะทำเป็นฉากเหมือนเรานอน ก็จะทำแบบนี้ ทำเป็นแบบนี้ แล้วก็เอาหมอนมา เอ้า ทำไม่ได้ ต้องมีคนช่วย ช่างมัน จะทำ เฮ้ย คือกองตุ๊กตาของเรา เฮ้ย อุ้ย หัวเกือบหลุด อุ้ย นั่น นี่คือน้ำของอันชิคุแรนะคะทุกคน เราก็จะวางกล้องไว้ตรงนี้นะคะ นี่นะคะน้องคนแรก อึ๊บ นี่น้องคนแรกนะคะ แล้วก็จะเอาน้องวางไว้ตรงนี้เลย น้องคนต่อไป โอ๊ย อุ้ย นี่น้องหมี น้องหมีเป็นคนที่สองนะ สวัสดีค่ะ ไปเลย ไป ไป เดี๋ยวน้องจะหลุดกล้องไม่ได้นะ ไม่ได้ อันนี้เลย ใช้เท้าช่วยดัน อันนี้คือทั้งหมดที่อยู่ในกระเป๋าเรานะ มีสองตัว ไม่ใช่ มาแต่พอมีเขียนเอาไว้ด้วยนะ ไอเตร ก็จะวางไว้ตรงนี้เลย ดีเนาะ สวัสดีค่ะ อึ๊บ อันนี้ก็เป็นตัวที่สาม ตัวต่อไป ได้ตัวอะไรคะทุกคน ได้ตัวอะไรฮะได้ตัวอะไรหมี หมีก็จะวางไว้ตรงนี้ อุ้ยอย่าโชว์เท้า <laughs> อย่าโชว์อุ้ย อุ้ย ไม่เป็นไรนะตุ๊กตาตัวอื่นมาบัง บังทำไมก่อน ตัวต่อไปไม่ต้องหลับตาละ พิกเล็ต แต่พิกเล็ตมาแล้วนะหนึ่งตัว ตัวต่อมา ตัวนี้เราชอบเล่นมากเลยแต่ก่อนมันห้อยอยู่นู่นแล้วก็ชอบเดินไปหยิบตอนเราเด็กๆอ่ะ จิ๊บอ่ะอย่าเบียดกันหน่อยเบียดกันหน่อยโอ้โหน้องคนนี้ถูกบังแล้วนะ เออน้องคนนี้นั่งตักเพื่อนแล้วกันนะเรียบร้อยแล้วเหลือพื้นที่ว่างแถวๆนี้ แล้วก็โหเหลือล้านตัวเลยในนี้ช่างเถอะ นี่ไงน้องเป็ดทำอะไรได้บ้างวะเนี่ยตัวนี้ ใช้เท้าช่วยดันน้องนะไม่ให้น้อง อ่ะพิงไปเลยนะโอ้โหตอนนี้แง่กันมากนะคะ โชว์หน้าหน่อยโชว์หน้า โอเค ตัวต่อไป มีใส่เสื้อนะคะ I love love น้องชื่อ love เนาะ <laughs> ช่างเถอะ น้องไม่ได้ชื่อ love หรอกแต่เราไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรให้น้องดีอ่ะนั่งตรงข้างๆเพื่อนนะคะ ตอนนี้อย่าบีดค่ะอย่าบังหน้าเพื่อนด้วยอ่ะฮะ โอเคช่างมัน เราจะวางไว้ตรงข้างๆยูนิคอร์นโอเคเรียบร้อยแต่อันนี้อะไรน่ะ บังหน้าเพื่อนทำไมนะ ฟู อุ้ย เสียงอะไรวะ เขาเปิดเพลงอะไรไม่รู้อ่ะ นี่ น้องน่ารักมาก จุ๊บ โอ้ย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหนูขนนมนะคะอย่าลืมไปจับหนูบ่อยๆนะคะเนี่ย บังใครไหมไม่บังนะโอ้โหเห็นแต่ปาก อุ้ยเหลือไม่กี่ตัวพับเกิลตัวนี้ชอบพัง เนี่ยชอบพัง เอออย่าดู ลืมโชว์เลย เอ้ยอย่ามาตีฉัน ดูสิดูสิ เดี๋ยวชอบไปเลยถูกตี อย่ามาเสียเวลากับ Powerpuff Girl น้องแทบจะไม่เห็นอยู่แล้วใช้เท้าช่วยดันนะคะ โหน้องหน้าไม่เห็นเลย โหไม่เห็นหน้านั้นแล้วก็เฮ้ยเฮ้ยตัวที่มันได้ยินเสียงแต่เราไม่เอาตัวนั้นมันแข็งนะนี่ก็จะเป็นกระเป๋า นี่คือทั้งหมดค่ะที่เก็บไว้ในนี้ของเล่นบ้าง ไม่ใช่ของเล่นก็มี นี่นะ
สวัสดีครับ ผมหมูยอครับ
เอ้ย ถูกไม่ใช่หมูยอ ยอหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่ ตัวสุดท้ายนะคะคนนี้แหละ มันเป็นของเล่นตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้ว เอาไม่ทิ้งเพราะว่าเผื่อมีเด็กมาเล่นบ้านนะคะอันนี้เลย โอเคถึงเวลาเก็บกันแล้วค่ะ เดี๋ยวขอตัดภาพไปตอนเก็บเสร็จก่อนเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ทุกคนก็มานั่งในที่เดิมเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ต้องเอาไปเก็บอุ้ยลืมมีตัวหนึ่งนะคะ น้องสเตลล่า
นี่ยิมนาสติกค่ะ นี่ค่ะหนูเป็นยิมนาสติก
ค่ะขามันอ่อนนะ นี่มันใส่ชุดเต้นบัลเล่ต์เอ้ยเอ้ยเอ้ยชี นี่ค่ะก็จะเป็นสองตัว ตัวนี้เป็นลูก ตัวนี้เป็นแม่ อันนี้ได้รางวัลมาตอนป.2 แต่ตอนนี้มันก็นานมาแล้วนะ ตอนนี้เราอยู่ป.4 แล้ว คุณครูให้รางวัลแล้วมันมีตัวเนี้ยอยู่สองตัว ซึ่งเราว่าจะเอาเป็นแมวที่เป็นผ้าห่มแต่กลับได้หัวหน้ากลุ่มกับได้เลือกก่อนค่ะทุกคน และเราก็ได้เลือกกับคนที่สองคนที่สามเลยมั้งแล้วเราก็ได้ตัวนี้มานะคะ เราได้กลุ่มเราเป็นอันดับหนึ่งที่โรงเรียนเลยนะ แค่นี้นะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย